ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนอธิษฐานเป็นวันศุกร์แห่งการอธิษฐาน แล้วเราได้นำหัวข้อการอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าของเราในค่ำคืนนี้เพื่อเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าหัวข้อก็คือการอธิษฐานทูลขอนะคะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อที่17ถึง12ข้อที่7บอกว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็จะได้ทุกคนที่แสวงหาก็จะพบทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขาในพวกท่านมีใครบ้าง ที่จะเอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปังหรือให้งูเมื่อบุตรขอปลาเหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน นั้นคือธรรมบัญญัติ และคำสอน คำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ พระวจนะคำตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญ ของคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูคริสต์ ได้ตรัสสอนนะคะ การอธิษฐานนะ การอธิษฐานเป็นพระเมตตากรุณา อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทรงโปรดให้มนุษย์สามารถอธิษฐานทูลขอและเสนอ ความปรารถนาของตนต่อพระองค์ ได้ทุกเรื่องนะทุกกรณีและทุกสถานที่ และทุกเวลานั่นเอง เราจะขอที่ไหนก็ได้นั่นเองพระเจ้าทรงได้ยิน ที่เราอธิษฐาน พระเจ้าจะตอบเราเมื่อเราอธิษฐานซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะพระเจ้าก็ทรงทราบถึงความต้องการของเราก่อนที่เราจะอธิษฐานคุณขอเสียอีกพระเจ้ารู้นะบอกว่าอะไรเส้นผมทุกเส้นพระเจ้าก็นับไว้แล้วพระเจ้ารู้ทุกคนและรู้ทุกสิ่งในชีวิตของเรา พระเจ้ารู้นะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่8บอกว่าอย่าทำเหมือนเขาเลยเพราะว่าสิ่งอะไรซึ่งท่านต้องการพระบิดาของท่านทรงทราบ ก่อนที่ท่านจะทูลขอนะ ก่อนที่ท่านจะทูลขอแล้วนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามนะพี่น้องพระองค์ก็ทรงต้องการให้เราอธิษฐาน ทูลขอด้วยความอะไรพี่น้องด้วยความถ่อมใจด้วยความเชื่อและด้วยความสัตย์ซื่อ ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีอันดีกับพระองค์นั่นเองในฐานะ ทรงเป็นพระบิดา ที่คอยรับฟังคำทูลขอ จากบุตรนั่นเองนะคะ เราทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้ารออยู่อาเมนนะคะตอนนี้เราก็จะอธิษฐานด้วยการศุกร์วันศุกร์อธิษฐานแต่ละหัวข้อนะเพราะว่าพระเจ้ารอในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราพระเจ้ารอคอย ฟังเราที่เป็นบุตรนะฟังคำทูลขอจากบุตรของพระองค์นั่นเอง ในประการที่หนึ่ง จงขอนะคะ ในมัทธิวบทที่6ข้อที่9บอกว่าท่านทั้งหลาย จงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่าข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ แล้ว นั่นเองเวลาเราอธิษฐาน บอกโยนยอพระเกียรติพระนามของพระองค์เจ้าสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าทรงยิ่งใหญ่สูงสุดนะเทิดทูนบูชานมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในสวรรค์พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและสร้างเราทุกคนนั่นเองให้เราเยินยอพระเจ้าเกียรติพระเจ้าก่อนนะคะให้เราเยินยอพระองค์ในเอเฟซัสบทที่6ข้อ18บอกว่าจงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง จงขอด้วยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่างจงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคน การอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างก็คือเราเยินยอพระเกียรติพระนามของพระองค์เจ้าแล้วเราสรรเสริญพระเจ้าแล้ว เราขอให้พระเจ้าทรงโปรดชำระความผิดบาปของเราบางทีเราทำอะไรก็ตามเราว่าเอ๊ะเราไม่ได้มีความผิดบาป บางทีเราคิดไม่ดีก็เป็นบาป สิ่งที่เราตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม เราต้องขอพระเจ้าทรงโปรดยกความผิดบาปทั้งสิ้นไปตรึงที่กางเขน ให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์นั่นเองเพราะคำอธิษฐานของเราจะ สำเร็จผล เราต้องให้พระเจ้านำชีวิตของเรานะฮะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราทุกเวลานั่นเอง อธิษฐานวิงวอนแล้วเราอธิษฐานบอกว่าอะไรทั้งนี้จงระวังตัวให้ด้วยความเพียรทุกอย่าง เราบอก แล้วก็บอกว่าอะไรจงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคน เราเวลาเราอธิษฐาน ยกยอพระเกียรติสรรเสริญพระเจ้าแล้วเราสารภาพแล้วเราอธิษฐานเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วอธิษฐานเผื่อ ธรรมิกชนเผื่อสมาชิกเผื่อคนที่เรารู้จักนะเราอธิษฐานเป็นการอธิษฐานที่มนุษย์ต้องการคำตอบจากพระเจ้านั่นเองนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปไหนนะพี่น้องเราจะขับรถไปไหนนะเรามีรถเราขับรถไปประกาศหรือเราไปไหนก็ตามเราขอพระเจ้าทรงเมตตาขอพระเจ้าทรงคุ้มครองรถขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับคนขับเจิมสติปัญญาขอพระเจ้าทรงนำทีมที่เราจะไปประกาศหรือทีมเราไปไหนขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยนั่นเองนะไม่ว่าเราไปไหนไหนมาไหนก็ตามให้พระเจ้าปกป้องภัยอันตราย การพิทักษ์รักษา การเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะ ไม่ว่าความทุกข์ยากลำบากต่างๆใดๆหรือ การหายโรคภัยไข้เจ็บ นะ คำ อธิษฐานของเรานะทูลขอได้ทุกเรื่องนะพี่น้องได้ทุกเรื่อง ที่เราปรารถนาขอกับพระเจ้านะเราเจ็บป่วย ขอพระเจ้ารักษา เรามีปัญหาความทุกข์ยากลำบากขอพระเจ้าเมตตาที่จะเป็นผู้แก้ให้แก่ชีวิตของเรานั่นเองอุปสรรคปัญหาต่างๆพระเจ้าค่ะขอแก้ให้ลูกด้วย แล้วเราเป็นมนุษย์ที่จะอ้อนวอนกับพระเจ้า ที่จะให้พระเจ้านำชีวิตของเราที่จะให้พระเจ้าช่วย เราทุกคนนะ การอธิษฐานวิงวอนค่ะพี่น้องเราต้อง อ้อนวอนกับพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณด้วยบางทีเราอธิษฐานไป อธิษฐานจบแล้วอธิษฐานไปเอ๊ะทำไมยังไม่ได้รับคำตอบเอ๊ะอะไร อธิษฐานจบแล้วให้เราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะ สิ่งนะคะซึ่งเราอาจจะไม่ได้รับก็ได้นะเราอธิษฐานอาจจะไม่ได้รับคำตอบหรืออาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งคำตอบถึงจะมา หรือ มาเร็วๆนี้นะ ทั้งนี้อยู่ที่ท่าทีในการขอ หรือการขออาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะพี่น้องบางทีเราขอไม่ถูกต้อง ต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เป็นไปได้นะคะพี่น้อง ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่3นะบอกว่าท่านขอและไม่ได้รับเพราะท่านขอผิดหวังไปสนองกิเลสตัณหาของท่านนั่นเอง บางทีเราขอผิด บางทีมนุษย์นะมนุษย์มีเนื้อหนัง ความอยากก็มีมากมายนะพี่น้องที่รัก เราคิดว่าพระเจ้าจะตอบเราไหม มันเกินไปนะ บางทีโอ้ขอบ้านสัก พออยู่นะ พอได้อยู่พักอาศัยก็ พระเจ้าน่าจะตอบเร็วกว่าใช่ไหมแต่เป็น10ล้าน20ล้านนี่ถ้าคนไม่มีนะคะพี่น้องน่าจะ รอคอยนานนะคะ ประการที่2นะคะบอกว่าจงหา ในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ33บอกว่า จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน เราผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเราต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ สิ่งที่เราขาดพระเจ้ารู้ ให้เราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อนนั้น แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง ให้สิ่งที่เราขาด เป็นการอธิษฐาน ขออย่างต่อเนื่อง พระเจ้าจะให้ ด้วยการแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า โดยการที่เราต้องรักการ อ่านพระคัมภีร์ รักการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าเรียนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ก่อนนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้จักพระวจนะคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16ก็บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนก็ได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรม ในทางธรรมนั่นเอง พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจมาจากพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์จะตักเตือนเรา และ เราต้องมีการปรับปรุงแก้ไขให้อยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้าให้อยู่ในทางธรรม นะ ให้เรา พังพร้อมไปในสิ่งที่ดี เพื่อให้คำอธิษฐานของเราสำลิดผลนั่นเอง นะคะ พระเจ้ารอเราอยู่ ให้เราที่จะมีชีวิตติดสนิทและใกล้ชิดพระเจ้า รักการอ่านพระวจนะคำอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานฐานกับพระเจ้าทุกวันอาเมนนะคะประการที่3จง เคาะเป็นการอธิษฐานอย่างร้อนรน เหมือนการเคาะประตูใช่ไหมคะพี่น้อง วิวรณ์บทที่3ข้อ20ถึง21นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา ผู้ใดมีชัยชนะ เราจะให้ผู้นั้นนั่งกับเราบนพระที่นั่งของเรา เหมือนกับที่เรามีชัยชนะแล้ว และได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่ง ของพระองค์ เป็นการอธิษฐานอย่างร้อนรน เหมือนการเคาะประตูนะ เพื่อจะได้พบและมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้านะความใกล้ชิด กับพระเจ้าของเรา มีความใกล้ชิดสนิทสนม คุณพ่อคะ คุณพ่อขา อธิษฐานอย่างร้อนรน แล้วเราจะได้รับคำตอบ สามีธรรมใกล้ชิดกับพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการขอนะพี่น้อง ไม่ว่าการขอ การหาหรือการเคาะ พระองค์ทรงต้องการให้เรา ทำอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ทำอย่างต่อเนื่อง ด้วยใจอะไรพี่น้อง ด้วยใจกระตือรือร้นนะ ตือรือร้นที่จะเข้าใกล้พระเจ้า อยากจะอธิษฐานกับพระเจ้า อู้มีเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากจะอธิษฐาน อยากขอบคุณพระเจ้าด้วย โอ้พระเจ้าข้านะ มีเรื่องทุกข์ก็โอ้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเรื่องนี้เข้ามา เราขอบคุณพระเจ้าได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข เราขอบคุณพระเจ้าได้ทุกเรื่องนั่นเอง อาเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานกระตือรือร้น ในอย่างเช่นอะไรพี่น้อง อย่างเช่นพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 1-7 นะ พี่น้องจำได้ไหมคะ เรื่องของหญิงม่าย นะ ที่ร้องขอ การช่วยเหลือจากผู้พิพากษา นะ พี่น้องอ่านนะพี่น้องน่าจะรู้ว่านางขอกับผู้พิพากษาขอแล้วขออีกนะ ขอการช่วยเหลือผู้พิพากษา ยังไม่หยุดหย่อนนะ ยังไม่หยุดหย่อนนะพี่น้อง จนอะไรพี่น้อง นางได้รับคำตอบ อาเมนนะคะ จนนางได้รับคำตอบ นี่ก็เป็นแบบอย่างเราเห็นว่า โอ้ นางขอจนแบบ ถ้า น่าจะ ข้าพเจ้าคิดเองนะว่า ผู้พิพากษาน่าจะรำคาญเลยนะ นางก็ได้รับคำตอบนะ คำตอบพระเจ้าเป็นผู้ประทานสิ่งดีเลิศให้กับเรา เราอธิษฐานกับพระเจ้า เราจะได้รับคำตอบ อาเมนนะคะ อย่างมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 9 ถึง 11 นะ ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตรเมื่อขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อบุตรขอปลา เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ ที่ขอต่อพระองค์ อาเมนไหมคะ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์นั่นเองนะคะ พ่อแม่เรา นะคุณพ่อคุณแม่ เราขออะไรท่าน บางอย่าง มัน บางอย่างท่านอาจจะไม่อยากให้ท่านก็ไม่ให้ใช่ไหมแต่เราอาจอธิษฐานเราขอกับพ่อบ่อยๆคุณพ่อบ่อยๆคุณแม่บ่อยๆเราขอขอขอแล้วท่านก็ให้ ท่านจะไม่ให้สิ่งไม่ดีแต่ท่านจะให้สิ่งดี แต่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงให้สิ่งดีเลิศกว่า เพราะว่าเราอธิษฐานขอกับพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่ผู้ที่ร้องขอนั่นเอง ค่ำคืนนี้เราจะร้องขอกับพระเจ้า นะพระเจ้าจะ ให้เราอาเมนไหมคะพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน เอเมนนะคะ พระเจ้าจะให้ของดีกับเรา เราเป็นบุตรของพระเจ้าอาเมนนะคะเราเป็นบุตรของพระองค์พระองค์จะทรงให้ของดี ทุกครั้งเราอธิษฐานทูล ขอต่อพระเจ้า เราคาดหวังอาเมนไหมคะเราคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งที่เราทูลขอแน่นอนโอ้เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะให้ แต่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่ดีเลิศ นะดีที่สุด และดียอดเยี่ยมแก่เราอยู่แล้ว นั่นก็คือการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ แก่ผู้ที่ทูลขอต่อพระองค์นั่นเอง เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วย พระองค์ก็ทรงนำชีวิตของเรา อาเมน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำชีวิตของเราจะตักเตือนจะให้ชีวิตของเราแบบว่าถ้าทำผิดนะอย่านะ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำชีวิตของเรา กาลาเตียบทที่5ข้อ18บอกว่าแต่ถ้าพระวิญญาณ ทรงนำท่าน ท่าน ก็จะไม่อยู่ใต้ ธรรมบัญญัติ ถ้าพระวิญญาณนำเราเราเชื่อในพระเจ้า พระวิญญาณนำเราเราจะไม่อยู่ใต้พระบัญญัติ แต่อยู่ในผลแห่งพระวิญญาณ ผลของพระวิญญาณอยู่ในกาลาเตียบทที่5ข้อ22ถึง24ใช่ไหมเรารู้กันดี ผลพระวิญญาณนั้นก็คือฝ่ายผลพระวิญญาณ นั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณีความดีความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้เอาเนื้อหนัง กับความอยาก และตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้วผลของพระวิญญาณบังเกิดขึ้นคือ มีชีวิตที่รักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์อาเมนนะคะ ผลของพระวิญญาณนั้นก็คือให้เราที่จะรักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะคะ คือผลของพระวิญญาณคือความรักพระเจ้ารักเราก่อนพระเจ้ามีความรักเราก็มีอะไรความรักให้มนุษย์ให้คนอื่นด้วยนั่นเองเรามีความสุขมีความปลาบปลื้มใจสันติสุขซื้อไม่ได้นะคะเรามีสันติสุขนะเราไม่มีเงินเรามีสันติสุขสุดยอดแล้วก็บางทีเรามีการโมโห มีอะไรเข้ามาก็ตามเรามีความอดกลั้นใจได้ นะ อดกลั้นใจได้แล้วก็ทุกอย่างนี้นะความดีความปราณีความสัตย์ซื่อพระเจ้าต้องการให้เราเป็นเช่นนั้นนะและความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ธรรมบัญญัติไม่ได้ห้ามไว้เลย ให้เราเรียนรู้ให้เราเรียนแบบพระเยซูนั่นเองพระเยซูเป็นยังไงพระเยซูสุภาพนะพระสุภาพนะพระเยซูมีความรักนั่นเองนะคะ พระเยซูรักแล้วให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็บังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่อะไรพี่น้องเกิดขึ้น แก่เราผู้ที่มีชีวิตที่รักพระเจ้า และรักเพื่อนมนุษย์นั่นเอง ในมัทธิวบทที่7ข้อที่12บอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่านนั่นคือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ซึ่งแน่นอนว่านะคะพี่น้อง เราทุกคนย่อมต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัตินะต่อเรามนุษย์ชอบเรียกร้อง ต่อเราในทางที่ดีนะคะเราต้องการนะ แต่เราต้องทำก่อนอาเมนไหมเราต้อง แสดงออกก่อนเราต้องทำก่อนเราต้องตั้งต้นการกระทำก่อน ตามที่เราปรารถนาให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรานั่นเองเราต้องทำก่อนนะพี่น้อง เราอยากให้เขาทำอะไรกับเราเราทำก่อน อาเมนนะคะเราต้องทำก่อนให้ แล้วเราอยากได้ความรักเราก็แสดงความรักก่อนนั่นเอง นะคะในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ28บอกว่า เรารู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเลือกตามพระประสงค์ของพระองค์ เราทุกคนคือคนที่พระเจ้าทรงเลือกให้เกิดผลดี ตามพระประสงค์ของพระองค์อาเมนไหมคะ เมื่อเราทั้งหลายนะคะพี่น้องในมัทธิวบทที่5ข้อ16ท่านทั้งหลายก็เป็นเหมือนอะไรกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขา จะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์อาเมนนะคะเมื่อเราทั้งหลายตั้งต้นการดีอธิษฐานทูลขอเพื่อการดี เพื่อการดีของเราจะปรากฏนั่นเอง เหมือนแสงสว่าง ที่ส่องนำหน้าผู้คนทั้งปวง เป็นอะไรพี่น้องเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเขาเห็นชีวิตของพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราส่องสว่างออกไป ส่องสว่างให้คนได้เห็นอาเมนนะคะ มัทธิวบทที่5ข้อ48นะ เหตุฉะนั้นนะเหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบ เหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เป็นผู้ดีรอบคอบ เอเมนไหมคะโอ้ เป็น ผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ พระบิดาของเราเป็นผู้ดีรอบคอบ และเราจงเป็นคน เป็นผู้ดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาผู้ทรงสถิต ในสวรรค์นั่นเอง เป็นผู้ดีรอบคอบ เราจะดีรอบคอบได้โดยการพึ่งพระเจ้าโดยการรักอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า ให้ชีวิตของเราส่องสว่างออกไป ผลของพระวิญญาณให้พระวิญญาณควบคุมเรา ให้เรามีความรักความดีความปราณีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมอยู่ในชีวิตของเราความถ่อมนะพี่น้อง จำเป็นมากที่เราจะต้องเลียนแบบพระเยซูนะ ให้ชีวิตของเราส่องสว่างออกไป อาเมนนะคะ อยากอ่านอีกครั้งหนึ่งนะมัทธิวบท5ข้อ48เหตุฉะนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบ เหมือนอย่างพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เป็น ผู้ดีรอบคอบ อาเมนนะคะ เรา เป็นผู้ดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ได้ไหม ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่เราจะเป็นผู้ดีรอบคอบได้ เลียนแบบพระองค์เหมือนพระองค์ได้ จงขอ อาเมนนะคะจงขอ อธิษฐานขอไม่หยุดนะคะพี่น้อง ขอไม่หยุด แต่ให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และจงหา อธิษฐานขออย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้รับ คำตอบ เพื่อให้คำอธิษฐานของเราสำลิดผลนั่นเอง จงเคาะ อธิษฐานอย่างร้อนรน และใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้น อาเมนนะคะ อธิษฐานอย่างร้อนรนใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ อาเมน อยากอธิษฐานพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับ ค่ำคืนนี้ขอพระเจ้าทรงนำทรงอวยพระพรผู้ได้ยินได้ฟังให้ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าให้พระวจนะคำของพระเจ้า นั้นอยู่ในชีวิตของแต่ละท่านพระบิดาเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานขอบคุณเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน